ความสุขที่มากขึ้น ถ่ายก็มากขึ้น เส้นทางใหม่ที่จะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น การเชื่อมโยงที่ดี ปลอดภัยสูงด้วยกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทาง สนับสนุนพื้นที่ออกกำลังกาย เปลี่ยนความเร่งรีบเพื่อสุขภาพดี การเชื่อมโยงที่ดีคือมิตรภาพที่เชื่อมถึงกัน ระยะทางที่มากขึ้น ความท้าทายก็มากขึ้น เส้นทางใหม่ที่จะทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น
วิ่งไปด้วยกัน
ที่นี่สวนเบญจกิติ สวนป่าเบญจกิติ สวนวิ่งแห่งใหม่ เดินทางง่าย ตอบโจทย์ชีวิต สวนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศ สวนวิ่งแห่งใหม่ เดินทางง่าย ตอบโจทย์ชีวิตคนเมือง
สุขภาพที่ดีเริ่มต้นได้ที่นี่ สวนกองทุน
ที่เดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของสวนลุมพินี
ที่ดีค่ะ แล้วการที่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยก็ทำไม่ยากนะคะ เพียงแค่คนเราเนี่ยต้องหมั่น
มาร์คดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งเป็นท่านผู้บริหารนะครับจากทางด้านของ และท่านที่3นะครับกับคุณภูมิจิตพงษ์พันงามครับผู้ว่าการการยาสูบแห่ง
ครับก็อื่นต้องสวัสดีนะครับแขกผู้ร่วมแถลงแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ตื่นก็เช้ารถก็ติดจะแบ่งเวลาออกไปทำงานยังไงจะออกเวลาออกกำลังกายยังไงตรงนี้แหละนะครับที่เราจะมาช่วยตรงนี้ให้หลายๆคนได้ออก
3,000 ถึง 4,000 คน
โอ้
ผมคิดว่าเหมาะครับกับคนที่เลิกออฟฟิศเย็นๆไม่มีที่ไปก็มาที่นี่ออกกำลังกายหลัง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามถึง เวลาที่เขาเลิกงาน
ครับ
คนพวกนี้เนี่ยคือเขาไม่ใช่ว่าอยู่แต่คอนโดนะคะก็คอยเฝ้านะคะคอยเฝ้าเราไม่ได้เอาเงินมาสร้าง
ครับ
ต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะว่าเราไม่ได้เอาเงินกองทุนแล้วก็เรามองถึงการที่ว่าถ้ามีสวนอย่างนี้ต่อไปเราจะประชาสัมพันธ์ activities ของในอนาคตเราอาจจะทำ activity ที่ตรงสวนจริงๆนะเพราะฉะนั้นของสวนนี้ก็คือว่า กองทุนมาลงทุนแล้วนะคะในเรื่องของการให้โอกาสนะคะในการที่จะประชาสัมพันธ์กองทุนและการกีฬาประเทศไทยในเรื่อง activity ต่างๆแล้วที่สำคัญก็คือว่าต้อง
นะครับแต่ว่าผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าโดยตัวของยาสูบเองการยาสูบประเทศไทยเองเนี่ยเราพร้อมนะครับที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าเหมือนที่ทางท่านผู้จัดการบอกว่าก็จะมีส่วนหนึ่งที่เราได้มีสนามเทนนิสอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวลองอาจจะมาพูดคุยกันนะครับกิจกรรมเหล่านี้ครับขอบคุณครับ
อย่างที่ฟังมา คนที่ได้ผลประโยชน์ทางกายกันนะครับ ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นะฮะตอบโจทย์คนเมืองอย่างไรวันนี้ เรามีทีมชาติไทยอย่างเงี้ยปกติตองได้วิ่งบ้างหรือเปล่าครับ
มีแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่ากีฬาฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่ต้องเคลื่อนไหวอยู่แล้ว
ครับ
ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าโอเคแหละด้วยตำแหน่งของผมเป็นผู้รักษาประตู
ครับ
อาจจะไม่ได้ต้องไปวิ่งเหมือนในตำแหน่งผู้เล่น outfield ขนาดนั้น แต่ว่าในการเคลื่อนไหวหรือว่าในการที่จะต้องเตรียมร่างกายเพื่อเข้าสู่ season
ครับ
ยังไงก็ต้องมีการ
เรียกความฟิต
วิ่งอยู่แล้วใช่ครับ
3 ชั่วโมง 36 นาที
3 ชั่วโมง 36 นี่วิ่งอยู่ pace 5 ต้นๆมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ
ใช่
ใครที่ตื่นเช้ามาทำงานออฟฟิศก็สามารถมา
แต่ที่แน่ๆเราอยากจะให้มีการ ถ้าเกิดอย่างนี้เรารู้เลยว่าเด็กที่อยู่ตรงนี้ก็ขอโทษนะคะคือเขาเป็นสลัมอยู่เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เขามีเรื่อง กายเนี่ย วิ่งไม่ค่อยได้ วิ่งมันเหมือน พอมันกลับได้เอากลับมาไทย แต่พรุ่งนี้พี่ไปซาอุดี
นะครับ 1 2